สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนทุกคนสบายดีนะคะ พี่มดหายไป สองสาม อาทิตย์เลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของปีใหม่ปีคศ สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นคลิปรวมคำถามหลายๆคำถามคำถามสุดฮิตของ DV Lottery หรือคำถามสัมภาษณ์ Green Card Lottery นั่นเองนะคะ พี่มดรวบรวมคำถามทั้งหมดนี้มาจากรุ่นพี่ DV Lottery และจากท่านผู้ชมหลายๆท่านนะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มารีวิวให้ฟังนะคะ จะบอกก่อนนะคะว่าคำถามเหล่านี้เนี่ยมันจะมีประมาณเกือบๆสามสิบคำถามนะคะ ซึ่งในแต่ละคนแต่ละเคสอาจจะเจอคำถามที่เหมือนหรือต่างกัน มันขึ้นอยู่กับโปรไฟล์ของแต่ละคนนะคะ ซึ่งบางคนก็จะเป็นคนโสด บางคนเป็น single mom บางคนก็จะไปแบบสามีภรรยาคู่สมรสใช่ไหมคะ บางคนก็ย้ายไปแบบครอบครัวพ่อแม่ลูก ซึ่งในคลิปนี้พี่มดจะรวมคำถามทุกสิ่งอย่างไปไว้ในนี้นะคะ จากรีวิวของรุ่นพี่ที่มาแชร์ประสบการณ์เนี่ยนะคะ คำถามส่วนใหญ่นะคะ ที่คนแต่ละคนจะได้ถามเนี่ย บางคนเจอแค่สามคำถามก็ผ่านแล้ว บางคนเจอห้าคำถาม บางคนเจอเจ็ดคำถาม บางคนเจอสิบกว่าคำถาม อย่างที่บอกไปขึ้นอยู่กับ status และโปรไฟล์ของแต่ละคนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าคำถามสัมภาษณ์ DV Lottery Green Card Lottery มีอะไรบ้างจ้ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาฟังคำถามไปพร้อมๆกัน และใครที่อยากจะซ้อมตอบคำถามก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เริ่มเลยนะคะอ่ะ คุณเรียนจบอะไรมา เรียนสาขาอะไร เรียนจบปีไหน เรียนจบมากี่ปีแล้ว และเรียนจบจากที่ไหน คำถามใน category แรกจะเป็นเกี่ยวกับวุฒิการศึกษาทั้งหมดนะคะ ต่อมาจะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะ ท่านกงสุลก็อาจจะถามว่า คุณทำอาชีพอะไรนะ ทำงานบริษัทไหน ทำงานตำแหน่งอะไร ทำงานบริษัทนี้มากี่ปีแล้วนะคะ และในกรณีของคนที่อาจจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือเป็นธุรกิจครอบครัว ก็อาจจะถูกถามว่าอ่ะคุณทำธุรกิจอะไร ทำธุรกิจประเภทไหน เป็นแบบไหนเกี่ยวกับอะไร ก็อธิบายไปนะคะ และเขาก็จะถามว่าตัวคุณเป็นเจ้าของกิจการเองหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าคุณทำอาชีพ อ่า เรียกว่าเป็นธุรกิจของครอบครัว แล้วคุณไม่ได้อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ย เป็นเจ้าของกิจการ แล้วคุณเป็นผู้ช่วยหรือเป็น อ่า เรียกว่าทำในครอบครัวเนี่ย ท่านกงสุลก็อาจจะถามต่อว่า แล้วคุณทำตำแหน่งอะไร คุณทำหน้าที่อะไร คุณช่วยเหลือครอบครัวอย่างไร ก็อธิบายไปนะคะ สำหรับเพื่อนพี่น้องที่ทำงานอิสระอาชีพอิสระอาจจะเป็นอาชีพค้าขาย หรือว่าเป็นอาชีพที่ทำอาจจะเป็นขายออนไลน์ หรือขายมีหน้าร้านใช่ไหมคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นช่างภาพช่างทำผมช่างแต่งหน้าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณรับงานเป็นจ็อบหรือรับงานเป็นโปรเจกต์แล้วคุณไม่มีใบรับรองการทำงานจากบริษัท ก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลใจนะคะ เพราะว่าคุณสามารถตอบคำถามได้ตามตรงเลยว่าคุณทำงานสาขาอาชีพอะไร คุณรับโปรเจกต์ยังไงรับจ็อบอย่างไรแบบเนี้ยตอบไปได้เลย ถ้าใครที่ค้าขายเนี่ยค้าขายอะไรสินค้าอะไรก็อธิบายไปให้ชัดเจนตรงตามความเป็นจริงแล้วก็ตรงกับข้อมูลที่คุณกรอกเอาไว้ใน ดี เอส สองหกศูนย์ นะคะ ต่อมาจะเป็นคำถามในเรื่องสถานภาพสมรสนะคะว่าคุณโสดแต่งงานหย่าหรือว่าเป็น single mom อะไรก็แล้วแต่ท่านกงสุลจะถามว่าแต่งงานหรือยัง หรือว่าเคยแต่งงานไหมนะ แล้วก็แต่งงานเมื่อไหร่ แต่งงานกันที่ไหน แล้วถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งแต่งงานกันไม่นาน ท่านกงสุลก็จะถามต่อว่าคบกันมานานหรือยัง รู้จักกันมากี่ปีแล้ว ทำไมเพิ่งแต่งงานนะคะ แล้วส่วนในกรณีคู่สมรสที่เป็นคู่สมรสเพศเดียวกันเนี่ยนะคะ แอล จี บี ที คิว นะ ไม่ว่าจะเป็นชายชายหญิงหญิงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไปแต่งงานที่ต่างประเทศเนี่ย ท่านกงสุลก็อาจจะถามว่า อ่ะทำไมถึงไปแต่งงานที่ประเทศนั้นนะ แต่งงานกันเมื่อไหร่ คบกันมานานหรือยัง ทำไมถึงเพิ่งแต่งงาน อะไรทำนองนี้นะจ๊ะ ตอบไปตามความจริงเลยจ้ะ ต่อมานะคะ จะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องบุตรนะคะ กงสุลจะถามเกือบทุกคนนะคะว่าคุณมีลูกไหมนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะไปสัมภาษณ์ อาจจะไปสัมภาษณ์คนเดียว หรือว่าจะไปสัมภาษณ์เป็นแบบว่าคู่สมรสก็ตามนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นเรียกว่า single mom นะ แล้วก็ไม่เอาลูกไป ส่วนบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นคุณผู้ชายคนเดียวที่อาจจะมีลูกนะคะ แล้วก็ตัดสินใจที่จะไปอเมริกาคนเดียวอาจจะไม่ได้เอาภรรยาและลูกไปด้วย หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีการหย่าร้าง แล้วก็มีลูกซึ่งลูกเนี่ยอยู่ติดกับภรรยาเก่าถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตอบข้อมูลตามความเป็นจริงเลยนะคะว่าคุณมีลูกหรือเปล่านะ ถ้าคุณมีลูกเนี่ยท่านกงสุลอาจจะถามต่อว่ามีลูกกี่คนอายุเท่าไหร่ทำไมลูกถึงไม่ไม่ขอวีซ่าให้ลูกไปด้วย แล้วในอนาคตเนี่ยจะขอวีซ่าให้ลูกขอกรีนคาร์ดให้ลูกหรือไม่นะคะ อันนี้เป็นคำถามที่อาจจะโดนถามต่อเนื่องหลังจากที่คุณตอบคำถามว่ามีลูกหรือไม่นะคะ ต่อมาจะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนชีวิตอนาคตในตอนที่คุณย้ายมาอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ส่วนใหญ่แล้วทุกคนจะโดนคำถามนี้ ท่านกงสุลจะถามว่าคุณจะไปทำอะไรในประเทศสหรัฐอเมริกา คุณจะย้ายไปอยู่รัฐไหนในประเทศสหรัฐอเมริกา บางคนที่มี ญาติพี่น้องเนี่ยท่านกงสุลก็จะถามว่าคุณมีญาติพี่น้องในประเทศสหรัฐอเมริกาใช่ไหม อยู่รัฐอะไร แล้วคุณจะไปย้ายไปอยู่กับญาติพี่น้องของคุณหรือเปล่า ก็ตอบไปตามความจริงนะจ๊ะ ต่อมาจะเป็นคำถามสำคัญที่คุณผู้ชายส่วนใหญ่จะโดนถามนะคะ ท่านกงสุลจะถามว่าคุณเคยเป็นทหารหรือไม่ Yes No ก็ตอบไปนะคะ ทีนี้พี่มดขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ จากรีวิวที่รุ่นพี่มาแชร์นะคะ หลายคนก็อาจจะยังมีความไม่เคลียร์ไม่กระจ่างตรงจุดนี้คำถามที่ว่าคุณเคยเป็นทหารไหมสำหรับกงสุลอเมริกาเนี่ยนะคะ เขาจะหมายถึงว่าคุณเนี่ยเคยรับราชการทหารเป็นทหารเคยถือปืนยิงปืน คุณเคยออกรบ คุณเคยออกไปไปทำสงครามอะไรแบบนี้หรือเปล่า อันนั้นเนี่ยคือความหมายที่ว่าคุณเคยเป็นทหารรับใช้ชาติหรือเปล่านะคะ ในกรณีที่เพื่อนพี่น้องที่เรียนจบรอดอมาแล้วไปขึ้นทะเบียนทหารเสร็จแล้วก็ไปโดนปลดเป็นทหารกองหนุนคุณก็จะได้ไอ้สอดอแปดใช่ปะคะ กรณีนี้เนี่ย เรียกว่าคนที่เรียนจบรอดอเนี่ยคุณไม่ต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหารจับใบดำใบแดงถูกปะ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยคุณไม่ได้เป็นทหารนะคะ ถ้าเกิดว่าจบรอดอโอเคป่ะ อืม ต่อมาจะเป็นคำถามเกี่ยวกับเพื่อนพี่น้องที่เคยไปอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปเรียนหรือไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ คุณอาจจะเจอคำถามเหล่านี้ ยกตัวอย่างเช่น ท่านกงสุลก็จะถามคุณว่าเคยไปอยู่ต่างประเทศใช่ไหม ไปอยู่ประเทศอะไรมา บางคนที่ไปอยู่หลายๆประเทศ ท่านกงสุลก็จะให้บอกว่าไปอยู่ประเทศไหนมาบ้างล่ะ ก็อธิบายไปนะคะ และสำหรับคนที่เคยไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ คุณก็อาจจะเจอคำถามที่ว่า ไปเรียนอะไรที่ประเทศไหน แล้วไปเรียนสาขาอะไร เรียนอยู่กี่ปี แล้วตอนที่เรียนอยู่เนี่ยพักอยู่ที่ไหน พักกับใคร อะไรประมาณนี้ ส่วนใครที่เคยไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ ก็จะเจอคำถาม ประมาณว่าอ่ะคุณไปทำอะไรที่ต่างประเทศ ทำงานอะไรที่ต่างประเทศ ทำอาชีพไหน ทำอยู่บริษัทชื่ออะไร แล้วบริษัทตั้งอยู่ที่ไหน คุณทำงานนั้นกี่ปีแล้วนะ ก็จะเป็นคำถามประมาณนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับเพื่อนพี่น้องที่เคยมีวีซ่าอเมริกานะคะ ไม่ว่าคุณจะมีวีซ่าท่องเที่ยว บี ทู วีซ่านักเรียน เอฟ วัน เอ็ม วัน หรืออาจจะมีวีซ่า เจ วัน Au Pair หรือว่า Work and Travel หรือว่า เอช วัน บี อะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคย มามาอเมริกาเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดใครที่เคยมาเที่ยวเนี่ยท่านกงสุลก็อาจจะถามว่าอ่ะ เคยมาเที่ยวไหมไปเที่ยวที่รัฐไหนมานานแค่ไหนอันนี้เป็นคำถามที่อาจจะโดนสุ่มถามนะคะใครที่เคยมาเรียนต่อเนี่ยท่านกงสุลก็จะถามว่าอ้าวเคยมาวีซ่านักเรียนมาเรียนอะไรมาเรียนที่ไหนมหาลัยอะไรเรียนกี่ปีแล้วตอนที่เรียนอยู่เนี่ยพักที่ไหนพักกับใครทำนองนี้หรือแม้แต่กระทั่งเวลาที่คุณมาทำงานถือวีซ่าทำงานเข้ามาเนี่ยนะคะท่านกงสุลก็จะถามคล้ายๆกันกับ ทั่วๆไปเลยว่าคุณมาทำงานอะไรตำแหน่งอะไรทำงานบริษัทไหนทำงานกี่ปีแล้วคุณอยู่ที่ไหนพักที่ไหนในอเมริกาประมาณนี้นะคะในการเข้ารับการสัมภาษณ์ DV Lottery เนี่ยนะคะทุกคนที่ขอวีซ่าจะต้องเข้ารับการสัมภาษณ์พร้อมกันยกตัวอย่างเช่นใครที่มีผู้ติดตามคู่สมรสก็ต้องไปด้วยกันใครที่ไปแบบครอบครัวพ่อแม่ลูกเนี่ยก็คุณจะต้อง show up ทุกคนพ่อแม่ลูกทุกคนที่ต้องการ ขอวีซ่าเนี่ยจะต้องไปพร้อมกันเข้าสัมภาษณ์พร้อมกันนะคะ ทีนี้ ถามว่าท่านกงสุลจะถามคำถามกับคู่สมรสหรือผู้ติดตามของเราหรือไม่อันนี้เนี่ยเขาบางคนบางเคสคู่สมรสอาจจะโดนถามเช่นว่า คุณเรียนจบอะไรมาหรือว่าคุณจบปริญญาตรีหรือเปล่านะคะบางคนบางเคสอาจจะโดนถามว่าปัจจุบันนี้ทำงานอะไรอยู่หรือบางคนก็อาจจะถามว่าอ่ะ แต่งงานกันมากี่ปีแล้วคือมันจะเป็นคำถามซ้ำๆแต่ว่าคู่สมรสหรือผู้ติดตามเนี่ยจะไม่ค่อยเจอคำถามนะคะเต็มที่ก็แค่แบบหนึ่งหรือสองคำถาม ส่วนใหญ่แล้วท่านกงสุลจะเน้นถามคำถามสำหรับผู้สมัครใหญ่ ผู้สมัครหลักค่ะผู้สมัครหลักเนี่ยคือเป็น principal คุณจะต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนนะคะ คุณถึงจะได้รับการอนุมัติวีซ่า พี่มดก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยเขาก็เริ่มสัมภาษณ์ DV ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วมีพี่น้องหลายท่านมาอัปเดตให้ฟังมาคอมเมนต์ให้ทราบนะคะว่าได้รับวันนัดสัมภาษณ์กันหลายท่านแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยและขออวยพรให้ทุกคนผ่านการสัมภาษณ์วีซ่าง่ายๆนะคะ ใครที่ได้รับคำถามที่เรียกว่าใครที่โดนถามคำถามเหมือนกับที่พี่มดบอกเอาไว้ในคลิปนี้ฝากมาแชร์ด้วยนะคะส่วนใครที่ได้คำถามแตกต่างหรือนอกเหนือไปจากที่พี่มดแชร์ไว้ในคลิปนี้พี่มดก็ขอความกรุณา ฝากมาอัปเดตฝากมาคอมเมนต์เพื่อที่จะให้เพื่อนพี่น้อง DV รุ่นต่อไปเนี่ยได้เป็นได้รับเป็นความรู้เป็นข้อมูลเป็นประโยชน์นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยใครหลายคนในการเตรียมตัวเข้ารับการสัมภาษณ์ DV Lottery ได้นะจ๊ะโอเคค่ะวันนี้พี่มดขอลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขตลอดปีใหม่แล้วก็โชคดีได้วีซ่าลอตเตอรี่ใครสัมภาษณ์ผ่านแล้วฝากมาคอมเมนต์บอกพี่มดด้วยนะตื่นเต้นแทนทุกคนค่ะโอเคค่ะขอให้ทุกคนมีวันดีๆนะใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย โชคดีนะคะทุกคน